สวัสดีครับ ผม Marusama ครับ วันนี้เราอยู่กับ Lightsaber TXQSABER TSK E สามสิบสอง RGB S สิบหก นั่นเองครับคุณผู้ชมครับ เจ้าตัวนี้นะครับผมเป็นดาบ RGB นะครับผม ดาบฟันกันไว้ตีกันจริงๆแล้วมันมีเกรดที่เป็น เอส เอ็น Pixel วี สี่ แล้วก็ Bing Puffy ด้วยนะครับผมแต่ผมเอาตัวนี้รีวิวตัวที่เป็น RGB มาก่อนนะครับผมตัวนี้มี สิบหก Sound Font นะครับผม ตัวนี้อ่ะมาดูเลยตัวนี้เป็นรหัส อี สามสิบสอง นะครับผมอ่ามาดูดาบกันรอบๆสักก่อนตัวด้ามดาบนะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับผมลงลายลงอะไรมานะครับผมนะลงลายมามีเอกลักษณ์นะครับผมเป็นแค่ดาบฟันกันนะ ตัวนี้ตัวนี้มีข้อพิเศษก็คือว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นดาบ RGB ที่มีเพลงประกอบ BGM ประกอบอยู่ด้วยครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้จะให้ผมเทียบเนี่ยมันเหมือนกับระบบ เอส เอ็น วี สาม แล้วผมครับผมคุณผู้ชม เพราะว่า Sound Font หรือว่า BGM อะไรพวกเนี้ยเหมือนกับ เอส เอ็น วี สาม เลยนะครับผมที่ใส่มานะครับผมตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ถูกพัฒนามาเอาเข้ามาแทนที่ RGB สิบ Sound Font นะครับของ TXQ นะครับ ก็คือง่ายๆว่า TXQ รุ่นรุ่นหลังถัดมาเนี่ยก็คือเป็น สิบ สิบหก Sound Font หมดเลย สิบ Sound Font นี่คือเก่าแล้วตกรุ่นไปแล้วนะคุณผู้ชมครับเพราะว่าโดนรุ่นนี้แทนที่เข้ามาเนี่ยคุณผู้ชมครับอ่าไปดูดีกว่าว่ามันเล่นยังไงมี option อะไรบ้างครับชมกันได้เลยครับผมมาอ่าเริ่มก่อนแล้วคือเปิดกดเปิดไฟก่อนแล้วกดปุ่มปุ๊บอ่ามันก็จะมีเสียงนะเป็นไฟสีน้ำเงินนะครับผมเจ้าตัวนี้ปุ่มเนี่ยผมบอกก่อนเลยนะผมเคยเล่นตัวที่เป็นสิบ Sound Font มาก่อนตัวเวอร์ชันเก่านะครับมันกดปุ่มอ่ะมันต้องกดปุ่มค้างอันนี้ปุ่มมันจะกดง่ายกว่ามันกดแบบคลิกเดียวก็ไปแล้วปุ่มปุ่มก็ทำงานเรียบร้อยนะครับผมพอไฟเปิดเสร็จปุ๊บเข้าโหมด standby นะครับกดทีเดียวคลิกคลิกหนึ่งครั้งอ่าเป็นไงบ้างครับโหนี่เคาะง่ายเลยนะครับผมคุณผู้ชมครับถ้าเป็นสิบ Sound Font เนี่ยตอนคุณเคาะเนี่ยมันจะค่อนข้างช้าอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยมันสามารถสะบัดปิดไฟดาบได้นะถ้าเป็นสิบ Sound Font เวอร์ชันเก่ามันปิดไม่ได้นะผมผมสะบัดปิดให้ดูอ่าปิดเลยเปิดได้ไหมได้นะครับผมเห็นไหมครับอ่าเป็นไงบ้างครับผู้ชมครับกดปุ่มหนึ่งครั้งนะครับผมคลิกหนึ่งครั้งจะเป็นเสียง buzzer แต่ถ้ากดค้างล่ะกดค้างหนึ่งครั้งนะไฟกระพริบหนึ่งครั้งจะเป็น lock up นะครับผมคุณผู้ชมสว่างไหมเนาะสว่างไงนะหน้าผมไหนลองเบี่ยงซิอ่ามี smooth swing นะครับผมตัวนี้มี smooth swing นะครับกดปุ่มไฟกระพริบสองครั้งเป็นการเปลี่ยนสีนะผู้ชมครับ กดคลิกไปเรื่อยนะครับผมมันก็จะเปลี่ยนสีนะครับผม มีอยู่ประมาณน่าจะสิบกว่าสีนะผมไม่แน่ใจนะครับมันจะไล่ได้ประมาณนี้นะครับผมผมไม่ได้นับนะครับผม สิบกว่าสีนะครับผมมันจะไม่มีเหมือนระบบเหมือนพวก เอช แอล นะถ้าให้เล่น เอช แอล Saber มันจะเป็น Infinite Shade ใช่ไหมครับอันนี้ไม่มีนะอันนี้เลือกตามสีแค่นี้นะครับผมสีก็ไล่กดตามนี้เอานะครับสมมติว่าชอบสีนี้ปุ๊บกลับมาสีน้ำเงินปุ๊บให้กดปุ่มค้างแล้วไฟกระพริบหนึ่งครั้งก่อนนะครับผม มันก็จะกลับเข้าสู่โหมดเดิมนะครับคุณผู้ชมครับบางคนบอกเฮ้ยพี่ขี้เกียจกดแล้วอย่างนั้นทำยังไงนะครับผมวางดาบลงครับ ชี้ดาบลงนะผมแล้วกดปุ่มค้างนะครับผมกดปุ่มค้างไว้แล้วสะบัดนะครับ แป๊บนึงนะครับ ขออภัยครับพอดีดาบยาวมากใบดาบยาวนะครับพอจับแล้วอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับผม อ่าเหมือน เอ็น วี สาม เลยตอนสะบัดนะครับผม อ่าเจ๋งไหมอืมประมาณนี้นะครับผม อ่าอะไรกันเนอะผมปิดไฟก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไฟแป๊บนึงเพิ่มอรรถรสก่อนมันอาจจะสว่างเกินไปนะครับไม่ค่อยเห็นไฟเท่าไหร่เพราะดาบ อาร์ จี บี มันโดนไฟแล้วมัน มันสว่างสู้พวก NeoPixel ไม่ได้นะครับผมผมขอปิดไฟก่อนนะ ปึ๊บอ่านะครับผม มันอาจจะมืดสักหน่อยนะครับผมไม่เห็นปุ่มไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็ เวลาเปลี่ยน sound font นะครับเจ้าตัวนี้เปลี่ยน sound font คือกดปุ่มไฟไว้นะครับผมให้ไฟกระพริบสองครั้งนะครับมันถึงจะเปลี่ยน sound font ให้นะครับผม หนึ่งสอง อ่าเห็นไหม Dark Sith Red นะครับผม Darth Sidious นะครับผม
Kestis.
Cal Kestis อะไรอย่างนี้นะครับบางคนบอกพี่ผมขี้เกียจอ่ะผมขี้เกียจไล่กดทีอย่างนี้ทำไงแบบเร็วๆนะครับกดค้างไว้นะผมแล้วกดสะบัดครับ
Yoda. Tell me, is this training? My training? No. Always training. The universe is. I'm told it is the Dark Saber. Star Killer. General Kenobi.
อ่ามันจะประมาณนี้ครับกดกดสลับเปลี่ยนแล้วแบบไวนั่นเองครับผู้ชมครับอ่า อ่าตอนแทงมีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับถ้าเป็นตัว อาร์ จี บี สิบ ไม่มีเซ็นเซอร์นะ อันนี้มาดูดีกว่าว่าถ้ากดตอนที่ไฟปิดอยู่กดปุ่มไฟพริบสามครั้งเป็นยังไงครับ หนึ่งสองสาม เปิด BGM ครับคุณผู้ชมครับ เพลง BGM นะครับ ไล่ไล่ BGM ถัดไปล่ะ เป็นไงครับผู้ชมครับ โอเคไหม มี BGM ด้วยดาบ RGB ปกติดาบยี่ห้ออื่นไม่มีอย่างนี้นะ ดาบยี่ห้ออื่นไม่มี BGM ให้นะครับ มียี่ห้อนี้นะครับที่ผมเห็นนะครับ อ่าปิดนะครับผม ก็คือกดไฟพริบคือมันไล่มันจะไล่ BGM เลยสามสามเพลงนะครับผม ถ้าเกิดแบบเร็วล่ะ อ่าขออภัยเดี๋ยวผมตั้งดาบก่อนนะ ให้มันไอ้นี่ก่อน ก็คือว่าคว่ำดาบลงแล้วก็กดปุ่มค้างไว้ใช่ไหมแล้วก็สะบัดหนึ่งทีนะครับผม อ่า มันก็จะกดออกแล้วนะครับผม อ่าอันนี้มาดูดีกว่ากดปุ่มสี่ครั้งตอน standby mode เป็นยังไงบ้างนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่
Lights off.
Light off นะครับผม คนบอกเฮ้ย light off คืออะไรนะครับผม มันคือการปิด flash on crash ครับผมตอนเวลาตีแล้ว เห็นไหมครับ ไม่มีไฟกระทบนะครับผม ตอนตีปิด light off ตรงนี้ทำให้ผมนึกถึงนี่ นึกถึงระบบ อาร์ จี บี เอ็กซ์ ของ แอล จี ที อะไรพวกนี้ครับ เวลาตีแล้วมันมีระบบปรับพวกนี้ไง ปกติ ที เอ็กซ์ คิว ไม่มีครับ อันนี้เขาเอาเข้ามาให้นะครับผม อ่า ปิดนะครับผม แล้วถ้าเป็นห้าครั้งล่ะ อ๋อผมขอแพ้เดี๋ยวผมบอกก่อน ไอตอนปิด light off เนี่ย ปิด flash on crash เนี่ย กดไฟพริบสี่ครั้งนะครับพอเปิดปิดนะครับผม
Lights on.
อันนี้ light on แล้วนะครับผม อ่าเห็นไหมผมเทียบก่อน อ่า อ่า flash on crash กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับผม แล้วกดไฟพริบห้าครั้ง
Motion control off.
อ่านี่ปิด motion control นะครับผมคือตอนสะบัดเปิดปิดไฟดาบมันเองครับผู้ชมครับ เหมือน อาร์ จี บี เอ็กซ์ เลยนะผมเหมือนเหมือนจะมาทำมาแข่ง อาร์ จี บี เอ็กซ์ ไงไม่รู้นะครับ ระบบนี้มันเหมือนมันคล้ายๆกันเลยอ่ะ เพียงแต่ว่าเจ้าตัวนี้มี BGM นั่นเองครับผู้ชมครับ เห็นไหมผมสะบัดแล้วมันปิดไม่ได้เห็นไหมครับเพราะผมปิด motion control ไว้ดังนั้นในเวลากดจะปิดไฟก็กดปุ่มค้างอย่างเดียวนะครับผมประมาณไฟที่เนี่ย น่าจะกดสักพักนึงนะครับผมไฟถึงจะดับให้นะครับผม อ่า กดคืน อ่า กดเปิดคืนนะครับผม
Motion control on.
อ่า motion control on แล้วนะครับผม อ่า เปิดเหมือนเดิมแล้วเรียบร้อยนั่นเองครับผู้ชมครับเป็นไงเวียงปุ๊บ อ่า อันนี้มาดูตอนเอฟเฟกต์ไฟ ตัวนี้มีเอฟเฟกต์ไฟด้วยนะ ตัวนี้นะครับผม ตอนเปิดไฟอยู่ให้กดปุ่มนะครับผม กดปุ่มไฟพริบสามครั้งนะผมจะไม่ผิดนะ หนึ่ง สอง สาม อันนี้เป็น unstable นะครับผม หนึ่ง สอง สาม อันนี้เป็น pulse นะครับผม pulse อันนี้จะเห็นยากหน่อยเนาะในดาบ RGB ไฟมันจะกระพริบอ่อนๆนิดเดียวเองนะครับผม เป็น pulse นะครับผม แล้วก็กลับมาอีกหนึ่ง สอง สาม อ่า เป็น stable แล้วเป็นปกติแล้วไฟเอฟเฟกต์ไฟปกตินะครับคุณผู้ชมครับ นะ อืม อ่ามันก็จะปิดนะครับผม อันนี้เราบอกปรับเสียงปรับยังไงลดเปิดปิดเสียงนะครับผมก็คือว่าตอนเข้าอยู่ในโหมด standby ไฟปุ่มเปิดอยู่นะครับผมกดปุ่มคลิกหนึ่งครั้งแล้วไฟกระพริบนะครับ
Mute.
mute อ่ะ
Low volume.
low volume นะครับผม
High volume.
high volume ครับผมอ่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้เองครับคุณผู้ชมครับ นะระดับตัวนี้ก็ option ก็ผมคิดว่ามันก็โอเคแล้วนะทำออกมาถือว่าไม่แย่ครับ เพียงแต่ว่า มันอาจจะ ขาดไปบางจุด เช่น ตอนเวลาคุณสะบัดดาบเนี่ย คุณต้องสะบัดอย่างเดียวไง คุณไม่สามารถ เนี่ยแทงอย่างเงี้ยไม่ติดมันไม่เหมือนพวก เอช แอล หรือตอนสะบัดออกมาแบบหมุนควงเนี่ยไฟมันจะไม่ติดนะครับ มันคือมันด้วยความที่ว่ามันเทคโนโลยีมันคงจะคล้ายกับ เอ็น วี สาม ก็คือ มันจะไม่ใช่แบบว่า motion control มันอะตอนเวลาสะบัดเปิดปิดไฟดาบอะไรพวกเนี้ย มันจะไม่เหมือน ไม่เหมือนพวก เอ็น วี สี่ หรือแบบบางยี่ห้อที่แบบว่ามันจะมีความไวที่ไวกว่าเนี่ยครับผู้ชมครับ ตัวนี้ถือว่าระดับกลางๆแหละครับผมก็ถือว่าเหมือนเราเล่น เอ็น วี สาม มันเองครับผู้ชมครับ ก็เป็นไงบ้างครับกับเจ้าตัวนี้นะครับผมตัวนี้ก็มีหลายรุ่นมากหลายแบบมากๆเลยนะผู้ชมครับ ส่วนเกรดดาบก็อันนี้ผมสั่งมาเป็น เก้าสิบสอง นะครับผมตัวนี้สั่งมาทดลองก่อนนะจริงๆมันมีใบดาบแปดสิบสองด้วยนะ อันนี้ครับผมอันนี้คือถ้าใครสนใจก็สามารถทักแชทเข้ามาในเพจ Marusama28 ได้นะครับผมทักเข้ามาว่าอยากสั่งดาบเล่มไหนนะในของ ที เอ็กซ์ คิว อะไรแบบนี้นะบอกกับผมได้นะคุณผู้ชมอ่านะครับผมเอาเป็นว่าวันนี้ผมก็จบเพียงเพียงเท่านี้ดีกว่าคุณผู้ชมครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ